นี้ดีใจมากที่มากับ NARS นะคะ ก็ เอิ่ม งานที่จัดขึ้นวันนี้ก็สื่อถึง Key Concept ของตัวเราเอ่อตัว cushion นางฟ้าได้ดีมากๆ ซึ่งก็คือ Key Concept คือการ เอ่อเล่นแสง เวลาเราทาแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสภาพผิวก็สวยเอาอยู่ค่ะ แถมข้างในยังมีบำรุงด้วยมีเซรั่มอยู่ข้างในล็อกความชุ่มชื้น ให้กับพวกเราได้ไหมคะได้ยินเสียง
แล้วเราเล่นแสงขนาดไหนคะ โอ้โหแบบมันมันเล่นแสงขนาดไหน
พอพอแบบมันใส่เซรั่มเข้าไปแล้วก็เอ่อตัว finishing เขาเขาเขาเป็นเทคโนโลยีพิเศษขึ้นมาค่ะ มันก็เลยแบบว่าทำให้ผิวเราดูสุขภาพดี บวกกับว่าเขาตั้งใจออกแบบโทนสีที่เหมาะกับคนเอเชีย ก็เลยแบบว่าคนไทยเหมาะมากๆสำหรับอากาศเมืองไทยแล้วก็สีผิวของคนไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ทุกวันนี้ก็นานมาใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้ก็ใช้ NARS มา ซึ่งไม่ต้องไม่กลัวกลัวไม่กลัวกล้อง
ไม่กลัวกล้อง
ไม่กลัวกล้องค่ะ
แสง
เพราะว่า
อ่า
ไม่กลัวค่ะจะแสงอะไรก็ไม่กลัวเพราะว่าเอาอยู่แน่นอน
การันตีใช้แล้วสวยเหมือนหลิงหลิงแน่นอน
กำลังดีใช้แล้วสวย
เออ
มันจะเหมือน LingLing หรือเปล่าต้องรอดู
<laughs> ค่ะเออ
อ่ะอ่ะฝากแฟนๆเนี่ยค่ะเผื่อเขาได้มา support นาน
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะที่ที่กำลังตามหาซื้อ makeup รองพื้นชนิดรองพื้นอยู่นะคะ ก็สามารถมาดูกันที่เคาน์เตอร์ NARS ได้ เพราะว่ารองพื้น cushion นี้ตอบโจทย์คนไทยมากๆ ที่สำคัญมันสามารถสามารถใช้ได้ everyday ได้เลยพกพาง่าย มีเซรั่มมี มีส่วนผสมดีๆอยู่ข้างในเยอะเลยที่สำคัญ ทาแล้วผิวดูดี
อ่ะ LingLing จะแบบว่า
หลิง
speak louder หน่อยค่ะไม่ค่อยได้ยิน
Speak louder เหรอ
เอ
เสียงดังนิดนึง
อ
อ่ะหลายหลายคนบอกว่าหลิงคือเบ้าหน้าสวยฟ้าประทานเจ้าแม่กวนอิมอะไรเงี้ย
โอ้โห
เพราะเราเป็นฮ่องกงสองคนอะไรเงี้ยเราว่าไงคะสวยฟ้าประทานอ่ะ
สวยอ่ะจริงๆขอบคุณก็ต้องขอบคุณคำชมที่ที่ที่บอกว่าหลิงสวยนะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ตอนที่แม่ท้องแม่แม่ไปขอที่ ขอกับเจ้าแม่กวนอิมอันนี้เรื่องจริงที่ที่ตอนตอนแม่ท้องแม่แม่ไปขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมให้ให้ลูกออกมาสวย
เออ สวยเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ ก็เลยขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ
เราเป็นเราเราเป็นลูก
แล้วเรานับเรานับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วยไหมหลิง
เรานับถือค่ะ
อ่า
ใช
แล้วเราเคยข่อพรเจ้าแม่กวนอิมไหมคะแบบปังๆเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ปกติ
หลิงเป็นคนไม่ค่อยขอขอพรเท่าไหร่แต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ทำความดีเยอะๆก็พอ
กลับไปไหว้เขาบ่อยไหมกลับไปไหว้ท่านบ่อยไหม
เวลากลับบ้านก็กลับไปไหว้นะคะ
อ่า
อย่างอย่างเมื่อเร็วๆนี้เขาเขามีเลิกแบบเปิดคลังเจ้าแม่กวนอิมอ่ะโอ้ได้ไป
ใช่ทุกครั้ง เปิดคลังเหรอคะ
เปิดกลางยืมเงินเจ้าแม่กวน
วันที่ยี่สิบสอง
อ๋อ
อิม
รู้แล้วรู้แล้วใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้หลิงก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนเคยมีแฟนๆที่แบบว่าเอ็นดูหลิงเคยไปยืมยืมตังค์
เออ ยืมให้หลิงเหรอ
ยืมตังค์
ยืมตังค์
ใช่เหมือนยืมตังค์เจ้า
ทำทำแทนเรา
ใช่เขาเรียกว่าอะไรคะยืมเปิด
อ๋อ ยืมเงิน
ยืมยืม
ยืม
ยืมเงิน
ยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมใช่
เอาแล้วได้ยังคะ
เอ๊ะ
หลิงหลิงได้คืนแล้วมั้ง
ได้แล้วไงได้คืน
น่าน่าจะได้คืนแล้วแหละ
ตอนเนี้ย
ใช่ก็เลยคืนต้องคืนให้เจ้าแม่บ้าง
เราคืนยังไงดีคะพี่หลิง
ค่ะ อะไรนะคะ
เวลาเราคืนเงินให้เจ้าแม่เราจะไปด้วยวิธีไหน
ถ้าถ้าทำบุญก็น่าจะถือว่าการคืนแหละทำบุญให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า หลิงทำบุญบ่อยไหมช่วงนี้ลูก
ทำบุญเรื่อยๆฮะมีเรื่อยๆมีเรื่อย
อ่ะอย่าง
อ่ะวาเลนไทน์วาเลนไทน์ที่ผ่านมาบ้าง
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างชีวิตหลิงหลิงเป็นยังไงบ้าง
สี่กุมภา
ผ่านพ้นมายังไง
ๆสิบผ่านใช้คำว่าผ่านพ้น <laughs> สิบสี่กุมภาก็ก็ได้อยู่กับน้องออมค่ะแต่ว่าพิเศษขึ้นมาก็คือเราได้จัด
ทำอะไรมา
fansign เขาเรียกว่า fansign เปล่า
ตอนตาย
แฟนสาวใช่แจกลายเซ็น
fansign แจกลายเซ็นให้กับ lookbook ของเราก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ที่ผ่านไปด้วยแบบรอยยิ้มความน่ารักใช่
น้องออมมีให้ของขวัญหรือดอกไม้ได้เป็นพิเศษไหม
โมเมนต์ฟินฟิน
น้องบอกว่ามีให้ยังไม่เห็นให้เลยอะ
อ้าว
โอ้ย หลิง
ทวงเลยลูก
ทวงเลยหลิงทวงเลย
ไม่กล้าทวงหรอกนะ
แต่แต่ว่าหลิงยังไม่ได้ให้น้องเหมือนกัน
หลิงเหรอหลิงก็ ยังไม่ให้ยังไม่ได้ให้ค่ะแต่ว่าตรุษจีนให้ไปแล้ว
อ๋อ
ใช่
ซองแดงเหรอแจกซองแดงเหรอ
แจกซองแดงไปแล้ว
หนักไหมคะซองหนาไหม
ซองซองก็ หนาอยู่
เออ
ฮะ ใช่
เราให้ด้วยใจ ไม่หวังตอบแทน
ใช่ ไม่ไม่ไม่หวังคือคือคู่เราสบายสบายอยู่แล้วใช่เราเราไม่ได้ไม่ได้ยึดติดอะไรแค่แค่ใช้ใช้เวลาคือคือแค่อยู่ด้วยกันก็ก็ happy แล้ว
มันมันเป็นวันแห่งความรักกันนะสำหรับความรักของหลิงหลิงตอนนี้เป็นไงบ้างอะลูก
มันมีแกล้งพูดลอยๆไหม
อ่ะ
ฮะ
ความรักเป็นสีชมพูสีแดงหรือสีอะไรดีคะ
<laughs> มันต่างกันถ้าสีชมพูก็อ่อนๆใช่ไหมคะถ้าสีแดงก็จะเหมือนไฟไฟหน่อยใช่ไหม
อ่าร้อนแรง
โอ้ เอาเอาชมพูก่อนละกันชมพูชมพู
เป็น อ๋อเป็นเฉดชมพู
เฉดชมพ
อ่อนู
ใช่
อ๋อจริงค่ะแฟนคลับ
ตื่นเต้นทุกวัน
เขาห่วงเราไหมคะแบบ
ห่วงเหรอเหมือนเหมือนจะไม่แต่ก็เหมือนจะใช่
ยังไงบ้าง
มันจะห่วงแต่ว่า
เออครั้งที่เราไปสัมภาษณ์บอกว่าอยากให้เจ๊ใส่เซ็กซี่
เออ
พอไปใส่เซ็กซี่ก็
ก็ห่วงเราอีก
ก็ห่วงอีก
เออ
เออ
มันยังไง
มันยังไง
เหมือนจะให้อยากมีให้คนดูแลแต่ก็ไม่อยากให้มีใครอยากให้อยู่กับออม
สรุปอยากได้แบบไหน
ฮะ อยู่กับออมเรื่อยๆค่ะ
อ่ะ
ใช่ดูแลกันและกันเรื่อยๆ
เออ
ค่ะ
อ่าพักนี้
ตอนนี้กลับมากลับมาถ่ายละครแล้ว
เดิน
ใช่อ่ะเริ่มแล้ว
กลับมาเริ่มถ่ายละคร
อ๋อ
อ่ะ
แล้ว
ใช่กำลัง ละครก็ถ่ายทำ ก็ ผ่านไปด้วยดี ใช่ก็
หลิงตอนนี้กี่คิวแล้วอะลูกละครที่เริ่มเปิดกล้องมา
ก็จริงๆก็ถึงครึ่งทางแล้วค่ะ ใช่ละครถึงครึ่งทางแล้ว ก็อย่าลืม อย่าลืมไปติดตามเพียงเธอด้วยนะคะ ใช่
การกลับมาทำงานอีกครั้งในรอบเป็นปีเนอะที่ห่างหายจากการทำงานกับการละครเป็นไงบ้างสำหรับห่ลิง
ใช สำหรับหลิงจริงๆแรกๆก็มีปรับตัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอไม่ได้ถ่ายละครนานก็ไม่ชินเหมือนกัน แล้วก็มีการไปเวิร์กช็อปเยอะอยู่ค่ะเพราะว่ามีแอคชั่นแล้วก็มียิงปืนด้วยมันก็เลยต้องต้องฝึกนิดนึง ใช่แต่ว่าคือด้วยที่ว่าเราใช้ทีมทีมเดิมจากใจซ่อนรัก
อ่ะ
มันจะมีความแบบความสบายใจความสนุกสนานในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ดีค่ะเวลาถ่ายละครก็สนุก
ค่ะแล้ว
เราจะได้
หลิงหลิงหลิงหนักใจบทไหนมากที่สุด
หนักใจบทไหนมากที่สุดหรอ
แบบกุ๊กกิ๊กไหมคะหรือบูหรือว่ายังไง
บูเหรอ
ตำรวจทำเกินหน้าที่เห็นได้ข่าวมา
หรือทำร้ายจิตใจ
ตำตำรวจทำเกิน
เออ
ก็ ก็หน้าที่บริการดก็ทำได้ดีส่วนอีกหน้าที่หนึ่งเราก็ต้องทำได้ดีเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องไปติดตามในซีรีส์
เนาะเดี๋ยวก็จะได้ดูแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่เกินปีนี้แน่นอนค่ะ
โอ้โหไม่เกินปีนี้แต่เดี๋ยวเพิ่ง
อ่า
ไม่เกิน
เริ่มเองนะหลิง
อีกห้าสิบแล้วตอนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ะปีปีนี้ก็เดินทางบ่อยเนาะ
อ๋อใช่ใช
ช่วงที่ผ่านมาเพิ่ง่ไปเวียดนามมา
ไปเพิ่งผ่าใช่กลับมาจากเวียดนามเดี๋ยว อีก ไม่กี่วันก็ก็บินอีกแล้วค่ะ
ปัญหาหนึ่งที่ยังยังแบบยังคงเจอตาม
เรื่องซาแซง
เรื่องซาแซงใดๆ
ใช่เป็นไงบ้าง
อ๋อ
ยังตามอยู่ไหมเอ่ย
น้องหลิง
จริงๆ ตอนนี้ทางช่องเขาก็ดูแลหมายถึงว่าดูแล
เออ
เอ่อดูแลหลิงดีมากแล้วก็ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้หลิงแล้วใช่ตอนนี้ก็ยังยังไม่มีภาพหรือว่าอะไรใดๆที่ ที่ที่รู้ว่าเออยังมีความคุณตามอยู่ไหมก็คือแบบไม่เห็นแล้ว
แสดงว่า
ยังไม่ไม่ไม่เอะเลย
ใช่ตอนนี้ยังยังยังไม่แต่ว่าก็ยังตามเรื่องเก่าอยู่ใช่ค่ะ
แสดงว่าขั้นเด็ดขาดเราก็ถือว่าแบบเฮ้ย
ได้ผล
ได้
ได้ผลกับการจัดการครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สบายใจเยอะ
ก็ก็สบายใจขึ้นค่ะ
แล้วหนูไปไหนมาไหนตอนนี้ก็คือไปกับเพื่อนไหมคะหรือว่าไงแบบไปข้างนอก
จริงๆคือแทบจะไม่ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยถ้านอกจากทำงานหรือว่าแบบก่อนทำงานออกกำลังกายนิดหน่อยอันนั้นก็จะไปคนเดียวแต่ว่ามันคือสถานที่ที่แบบว่าคนนอกห้ามเข้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ก็ยังคือความกังวลก็น้อยลงใช่
ถึงขั้นต้องไปเรียนคาราเต้ยูโดอย่างนี้บ้างไหม
เออป้องกันตัวไหมคะ
เรียนป้องกันตัวเรียนป้องกันตัว
<laughs> มันต้องเด็ดขาดขั้นนั้นไหมหลิง
<laughs>
ทักษะการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
ทักษะการต่อสู้หวังว่าจะใช้ได้แค่ในละคร
เออ
ไม่
<laughs>
ไม่ต้องมาใช้ในชีวิตจริง
ไม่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 เออ
หวัง หวังว่าจะไม่ได้ใช้
หวังว่าจะไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงนะคะ
เออ
แต่ว่าที่
ใช่
ช่วงนี้มาเดินห้างได้ปกติไหมหลิงหรือว่าเวลามามาตามสถานที่เอ่อสาธารณะปกติจะยังไง
ใช่โอ หลิงแบบดูหนังฟังเพลงเดินห้างจับจ่ายใช้สอยหนูหนูไปยังไงอะเวลาแบบไปช้อปปิ้งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันจริงๆวันนี้หลิงก็ไปห้างมานะก็หมายถึงว่าแบบก็ไปซื้อของดีนิดหน่อยๆก็ปกติ
อืม
ใช
ไป่คนเดียวหรือว่ามีพี่
หลิงยังใช้ชีวิตปกติได้ใช่ไหม
ได้สิ
<laughs>
ยังใช้ชีวิตปกติได้ฮะ
เคสที่ผ่านมาก็จัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอย่างที่เป็นประกาศ
ที่ที่เป็นประกาศออกมาก็ยังจัดการอยู่
อืม
ใช่ จริงๆคือก็เหมือนรู้แหละว่าว่าว่าใครอะไรอย่างเงี้ยเขาจัดการอยู่
อืมในกระบวนการใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในขบวนการใช่ซึ่งซึ่งถ้าใหม่ก็ไม่มีไม่มีแหละ
อืม
แล้วก็ก็ระวังมากขึ้นเหมือนเดิมหมายถึงว่าก็ยังระวังอยู่ว่าเผื่อเผื่อยังมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องสุดท้ายค่ะช่วงนี้เป็นกระแสโด่งดังมากๆสำหรับชื่อเสียงทั้งสองคนเลยพี่หลิงพี่ออมการที่ขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยมีคนจับสังเกตมากมายเลยค่ะแล้วอย่างเงี้ยมันมีผลต่อการพฤติกรรมในที่สาธารณะเปลี่ยนไปไหมคะหรือว่ายังเป็นคนเดิมเหมือนเดิม
อืม เออ
ต้องแบบระวังตัวไหม
ระวังตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระวังตัวไหมจริงๆจริงๆหลิงก็คอยเตือนตัวเองทุกครั้งว่าแบบเวลาออกมาเราก็จะคอยคอยย้ำอยู่ตัวเองว่าต้องมีสติตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหลิงก็ยังเป็นหลิงคนเดิมใช่ก็เออนั่นแหละค่ะก็อืมก็ยังเป็นคนเดิมนิสัยเดิม
ไม่ต้อง มาระมัดระวังมากขนาดนั้นยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่
ใช่ยังยังใช้ชีวิตปกติได้
ณตอนนี้เราคิดว่าตัวเองอุ๊ยเราก็ถึงเอาเรื่องระดับระดับเอเชียระดับระดับ global แล้วนะ
แต่แบบว่า
มาถึง
จริงเหรอ
Asian แล้วอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ชื่อเสียงของเราอ่ะ
มีชื่อเสียง
จะ global แล้ว
สาธุ
หลิง
สาธุไว้ก่อน
รู้สึกรู้สึกแบบนั้นไหมลูก
หลิงรู้สึกแบบนั้นไหมหรอ รู้แค่ว่าแฟนๆ มากขึ้นก็คือเราได้เดินทางไปไป fan meeting มากขึ้นอย่างอย่างเคยไปที่จีนไปที่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าก็อยากไป global เหมือนกัน
แต่ปีนี้น่าจะเห็นหลิงในงาน fashion week แล้วล่ะ
<laughs>
มีมี plan ไหมมี plan ไหมคะที่เขาแบบว่ามีแฟชั่นต่างประเทศอะไร
มี plan ไหม อย่างแบบปาปารีสปารีส fashion week อะไรอย่างเงี้ยมีมีแย้มๆไหม
รอติดตามต้องบอกว่ารอติดตาม
มีมีไหมนะ
จะได้เจอที่สนามบินไทยก่อนไหม
ฮะมีไหมนะถ้าอยากรู้ก็ต้องไปติดตามไอจีหลิงแล้ว
เออ
ทุกทุก airport ต้องมาแล้วนะ
แหละ มีไหมนะ
เตรียมเตรียม airport ไว้หรือยัง
โอ้ยทุกครั้งที่ไป airport หนูก็เตรียมตัวอย่างดีใช่ใช่ก็จะใช่อืม
แล้วนะรอนะ
รอนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะครับผม
ขอบคุณค่ะลิงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เซียเซียเพียวเลีย
เซียเซีย
เพียวเลีย
谢谢谢谢มาฮะมา
อยู่นี่อยู่นี่ลูกขนม